วัสดีครับ โอเค วันนี้นะครับ อยู่ที่ อี พี ที่หกแล้ว วันนี้ก็จะมาเหมือนตอบคำถามน้องๆด้วยเลยเนาะ เรื่องเอ่อตัว Secure endpoint เห็นคนถามมาเยอะเลยนะครับ ก็เลยทำคลิปดีกว่า ในเรื่อง Secure endpoint เนี่ย เราจะเข้าไปดู เดี๋ยววันนี้จะลองยกตัวอย่าง แล้วก็เดี๋ยวเขียนโค้ดไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดึง wallet ของเราหรือว่าทดสอบการวางออเดอร์ buy อะไรอย่างนี้กันก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องพูดพูดก่อนว่าตัว Secure endpoint ของ BITKUB เนี่ย เราจะยิงแบบ get แบบเดิมอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เขาจะใช้ method post แล้ว ทีนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลที่เราต้องไปเอามาใช้ด้วย สอง ตัวก็คือ API key กับ secret เนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสไลด์อึ๊บโอเค วิธีการไปเอาตัว สอง ตัวที่เราต้องใช้คือล็อกอินเข้าไปเว็บ BITKUB นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่า API นะครับ เราก็คลิกเข้าไป หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมบายไว้นะ โอเค หลังจากนั้นก็กดสร้างนะครับ พอกดสร้างเนี่ยมันก็จะ gen API key กับ API secret มาให้เราใช้งานนะครับ สิ่งที่เราใช้คือ สอง ตัวนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำต่อในโปรแกรมของเรานะครับ ก็ copy หรือมาทำเป็น config ไว้นะครับ สอง ตัวนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทำโค้ดกันนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยกลับมาที่โค้ด อ่า โค้ดของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นโค้ดเปล่าๆเลย แต่ว่าผมไปดึง config มารอไว้แล้ว เนื่องจากเออมันเป็นข้อมูลที่ของจริงเนาะ ผมก็เลยดึงมาไว้รอแล้วกันนะครับ โอเค มันก็จะมี endpoint ที่จะยิงไป API นะครับ มี key แล้วก็ secret นะ โอเค อ่ะ เราจะมาเริ่มเขียน เราจะใช้เป็นอ่า NodeJS เนาะ โอเค อ่า ผมก็จะเริ่ม อ่า เดี๋ยวผมดูโพยก่อน อ่ะ เราก็มาเริ่มลงตัวนี้ package JSON ต่างๆ นะครับ อ่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ตัวแรกเลย Axios นะครับ ลง Axios ไป อ่า โอเค ทีนี้เรามี Axios แล้ว เราจะมาลองยิงกันก่อนนะครับ อ่า ตัว Axios เนี่ย มันก็จะมี library เราไปอ่านดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ พิมพ์ พิมพ์ search ดูได้ npm Axios อะไรอย่างนี้ อ่า ทีนี้เราจะมาสร้างฟังก์ชันในการดึงตัว เอ่อ wallet แล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองดึง wallet อ่า เขาก็จะบอกอยู่ว่า wallet เนี่ย endpoint มันคือตรงนี้ description คืออะไร ข้อมูลที่ต้องการส่งเขาไม่ต้องการนะครับ ก็คือยิงไปเลยเดี๋ยวมันจะส่งมาเป็น list ออกมาเป็น list ว่าเรามีอะไรบ้างนั่นเอง แต่ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปทำ Axios กันก่อนก็ได้ อ่ะ มา กลับมาที่โค้ดเนาะ อ่า ผมขออนุญาตก๊อปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา ผมจะใช้เป็น async await ตัวนี้ อ่ะ โอเค เราก็มาสร้างฟังก์ชันว่าเราจะ get wallet อ่า เป็น async อ่ะ ประมาณนี้ สิ่งที่เราจะต้องปรับนะครับ คือตัวแรกเลย ยู อาร์ แอล ที่จะยิงนะครับ ผมก็จะใช้ endpoint ตัวนี้นะครับ ตามด้วย endpoint ที่เป็นตัวนี้นะครับ โอเค เกิน อ่ะ ยู อาร์ แอล คือตัวนี้ ทีนี้เนี่ย Axios เราต้องปรับมาเป็น method ที่เป็น post นะครับ สิ่งที่ต้องส่งเข้าไปเนี่ย มี ยู อาร์ แอล post เนี่ยรับ data ด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องมีการ config อ่า header เนาะ ทำไมต้อง config header อ่า นี่เราไปดู API ของเขากัน ตัว doc เนี่ยเขาบอกละเอียดเลยนะครับว่า เอ้ย คุณยิงแบบ post เนี่ย คุณต้องมี header ที่แนบตัวนี้ เอ็กซ์ บี ที เค API key ก็คือตัวที่เราไปเอามาจากเว็บไซต์ BITKUB นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็มีตัว payload นะครับ เดี๋ยว payload ว่ากันเรามาทำ header กันก่อน อ่า header เนี่ยผมจะทำเป็นฟังก์ชัน เดี๋ยวก๊อปเลยแล้วกัน ผมเคยเขียนไว้ นี่ เราจะอธิบายทีเดียวนะครับ อ่ะ ตัวนี้คือ header ของ Axios เนาะ ก็จะส่งนี่ตัวนี้ BITKUB X B T K API key นะครับ ก็ใส่ลงไป ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ data เนี่ย ที่จริงตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ data ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไงของ BITKUB เขาบอกว่า payload แบบ post เนี่ย จะต้องมี ที เอส เสมอ คือเขาบอกว่าต้องส่งเวลานะ เป็น time stamp ไป ชื่อคีย์ของมันคือ ที เอส อ่า แล้วเขาก็บอกว่า payload ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการเข้า HMAC SHA สองห้าหก ด้วย ด้วย API secret นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันที่เราต้องทำเพิ่มคือการ sign สายข้อมูล สมมติข้อมูลที่เราจะส่งเนี่ย เฮ้ย มันคือตรงเนี้ย เราต้องเอาข้อมูลทั้งก้อนเนี่ยไปทำการ sign ก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ตัวแปรตัวหนึ่งคือตัวนี้ อ่า เขาจะใช้ sig นะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่เรา hash ได้ โอเคไหมเห็นไหมมันจะเพิ่มมาตัวหนึ่ง ที เอส ส่งเสมอนะครับ โอเคนะ เก็ตนะ สิ่งแรกเลยทำ ที เอส ก่อนนะครับ ต่อให้เราเขาบอกว่า เอ็น พี ไอ นี้ไม่รับอะไร แต่เราต้องส่ง ที เอส นะครับ อ่า ที เอส ก็คือ time stamp ปัจจุบัน อ่า ใช้อะไรนะ ลืม date dot now วะมีไหม อ่ะ โอเค เราส่ง ที เอส อ่ะ ส่ง ts data อ่า นี้ขอดู data log data มาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบรันดูก็ได้นะครับ ผมก็จะให้มันรันฟังก์ชัน get wallet นะครับ อ่าก็ node อ่า แล้วก็ตามด้วยชื่อ แอป สอง อ่า มันบอกว่ายังไม่ได้ใส่ axios โอเค เราก็ไปเอา axios มาใส่ซะ axios อืม โอเค ลองใหม่ครับ อ่า ได้มาแล้ว แต่ว่าเราได้ data error หก อ่า คืออะไร อยู่ดี error หก ซึ่ง BITKUB เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะ เลื่อนลงมาข้างล่าง ผมเกียร scroll ผมเลื่อนมารอแล้ว ผมก็จะบอก เอ้ย เบอร์หกเนี่ย มันคือ missing หรือ invalid นะ เรายังไม่มีการทำตัวนี้ มันก็เลย missing ไป โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่ใส่ config header ล่ะ เรายิงแบบธรรมดา มันมี error ไหม ขอดูหน่อย อ่า error สอง error สอง ก็คือไม่มีตัว API key เห็นไหม งั้นเอากลับมาใส่นะ กลับมาใส่แล้วนะ โอเค กลับมาดู error เหมือนเดิม error หก นะครับ ก็คือตัว signature ของเรานะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการสร้างฟังก์ชันในการ sig data ตัวนี้ อ่า โอเคไหม ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น NodeJS จะมี library ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันชื่อว่า อ่า config อ่า crypto.js ตัวนี้ อ่า ผมเปิดไว้รอแล้ว ตัวนี้ crypto.js เราก็ลงมันซะนะครับ npm i ลงไป โอเค พอลงมาแล้วเราก็ import มาใช้นะครับ อืม น่าจะตัวนี้นะ อ่า import ตัวนี้เข้ามา crypto.js ก็คือตัวนี้ อ่ะ crypto.js ต้องการอะไร ต้องการ message นะครับ กับ key key ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัว secret key เนาะ secret key คือตัวนี้ที่มันจุดๆแล้วลองเปิดลูกตาแล้ว copy ออกมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือ secret key ที่เราจะมามา hash ข้อมูลนะครับ โอเค เราจะสร้างฟังก์ชัน อ่ะ ผมก๊อปเลยกัน ผมเคยเขียนไว้แล้ว อ่ะ นี่คือฟังก์ชันตัวหนึ่งในการ <coughs> sign นะครับ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมมาส่ง Data ที่จะทำการส่งไปนี่แหละนะครับทำเป็น JSON stringify ซะ เป็น string ซะนะครับ แล้วก็เข้าฟังก์ชัน crypto js hash SHA สองห้าหก hash HMAC สองห้าหกอ่าโอเค แล้วก็ทำเป็น string return กลับมา แล้วผมก็ยัดตัว sig เนี่ยเข้าไปใน data ของผม แล้วก็ return เข้าไปอ่า ทีนี้เวลาใช้ผมก็จะเรียกใช้อย่างนี้เลย เข้าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มาวางปุ๊บ ครอบด้วย Data ของเรา อ่า พอมันวิ่งมาเจอตัวนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าฟังก์ชันของเรา ส่ง Data มาทำการใส่ซะ แล้วก็ยัด sig มาโอเคไหมอ่าเพื่อให้เห็นภาพมันจะเป็นอย่างนี้ เราส่งตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปทำการอ่า hash อะไรของมันเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะได้ชุดนี้ ซึ่งชุดนี้ก็คือตัวนี้ sig ที่ผมใส่เพิ่มเข้าไป กับตัวแปรที่ hash นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองยิงกันอีกทีสิอ่ะ รันดูนะครับ แอปสองอ่ะเห็นไหมมาแล้ว อันนี้เหรียญจริงนะครับ ยังมีน้อยๆอยู่นะ ใครอยากเพิ่มให้ก็ใส่เข้ามาได้นะครับ <laughs> โอเค ทีนี้เนี่ย อ่ะ เราเข้าถึง endpoint ที่เป็น อ่า Secure endpoint แล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้ ถ้าใครเขียนบอทนะครับ อ่า มันจะมี permission นะ permission ของ API เนี่ย เนี่ย เห็นไหม สิทธิ์การเข้าถึงมันจะมี write กับ read read คือการอ่าน อ่านอย่างเดียว ไม่มีการไป insert หรือไปอัปเดตอะไรทั้งนี้ อ่านก็คือเรียกดึงข้อมูลมาอ่าน อย่างเช่น เฮ้ย โชว์ wallet หน่อยซิ โชว์ balance หน่อยซิ โชว์ประวัติ โชว์ต่างๆ ที่ไม่มีการ เอ้ย ไปใส่ออเดอร์ อันเนี้ยจะเป็นการ write ทีนี้เนี่ย ถ้าใครอยากให้มัน write ได้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปจะไป write เนี่ย เรามาลองสร้างคำสั่งที่มันต้องใช้ write นะ อย่างเช่น ตัวนี้แล้วกัน วางออเดอร์ซื้อ อ่า วางออเดอร์ซื้อเนี่ย อันนี้แบบ test นะ test ก็คือต้องมีเงินจริงๆแหละ แต่มันไม่หักเงินเราว่างั้นเถอะ เออ เอา เวลาเราจะ test เนี่ย เราเอาเงินใส่เข้าไปก่อน แล้วก็นะครับ เอาเงินใส่เข้าไป แล้วก็ลองยิงเส้นนี้ได้ แต่มันไม่หักเงินเรา มาเรา มันให้ test ถ้าอยากใช้จริงก็ไปเอา เอาตัวนี้ ตัวที่มันไม่มี test นี่ ตัวนี้หักเงินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังมี test อยู่ เราจะใช้เส้นนี้ อ่ะ เรามาเริ่มเขียนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อ่า เขียนตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ชื่อว่า send buy order นี่ อ่ะ เหมือนกันก๊อปมาเลยก็ได้จริงๆเนี่ย เราใช้ไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ฟังก์ชันที่เราเขียนนะครับ เวลาแก้มันก็จะง่ายนะครับ เปลี่ยน endpoint ให้มันเป็นตัวนี้ ปั๊บ โอเค อันนี้ใช้เสมอจำไว้เลย ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันผมจะรับพารามิเตอร์พวกนี้มาด้วย อ่ะ symbol อันนี้คือจำนวนเงินที่จะซื้อ rate นะครับ rate เท่ากับศูนย์ rate เท่ากับศูนย์หมายถึงเนี่ยสมมติถ้าเราส่ง type เนี่ย type เราการซื้อเนี่ยมันมีสองแบบเนาะ มี limit กับ market ถ้าเป็น market เนี่ยเขาจะบอกว่าให้ใส่ rate เป็นศูนย์ซะ เห็นไหม ซึ่งส่วนมากผมใช้ market เสมอนะ แต่ถ้าไม่ใส่ market ก็ส่ง type มันมาเป็น limit ก็ได้นะครับ client ไอ ดี อันเนี้ยไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ใส่ก็ได้ว่างั้นเถอะ not required เออไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่ตัวนี้เพื่อเขาจะเวลาเรามีปัญหา เขาจะเอาตัวนี้มาอ้างอิงว่าเราส่งอะไรไป API เขาก็จะ log ไว้นะครับ ก็ส่งไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้ อืม ทีนี้เราต้องเอาข้อมูลพวกนี้มา hash ใช่ไหมอ่ะ สมมติส่งมามาใส่ใน data ของเราก่อนนะครับ rate แล้วก็ type อ่ะ อันนี้ที่ต้องใช้ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราจะลองยิงตัวนี้ดู อ่ะผมขอปิดตัวฟังก์ชันนี้ไม่เรียกใช้นะ ผมจะลอง send buy order ทีนี้ buy order ผมต้องการ symbol ตัวนี้ T H B R A D A สมมุติ ผมจะซื้อ หนึ่งร้อย บาท อ่ะใส่แค่นี้ก็ได้ เพราะนอกนั้นมันมันมี default อยู่แล้ว ผมยิงเป็น market เนาะ โอเค ลองรันดูนะครับ อ่า เห็นไหม error สามคืออะไร ไม่รู้เราก็ไปดูครับ error สามคือ invalid API key เนื่องจากผมใช้ API ตัวที่เป็น อ่า read อย่างเดียวเนาะ คือบางทีเราทำ API เนี่ย เราไม่ตัว service ตัวนี้เราไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับการซื้อขายของเรา เราจะให้อ่านอย่างเดียวเงี้ย เรามาใช้ API ที่มัน secure คือ permission ที่มันมีการแค่ read อย่างเดียว write ไม่ต้อง แต่บางคนบอกเฮ้ย ฉันต้องการ read write เลย ก็ไปใช้ไปเปิดสิทธิ์นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ อ่า ผมมีสองตัวแหละ โอเค ผมจะใช้ API เส้นที่มี write ได้ read ได้ write นี่คือได้ทั้งสองเลยนะทั้ง read ทั้ง write นะครับ โอเค ลองยิงใหม่ เมื่อกี้สลับ API แล้วนะปึ๊บ มาแล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ เราวางออเดอร์ได้แล้ว แต่เป็นออเดอร์ที่แบบ test นะ เออ มันก็จะ return ค่าบางอย่างมา โอเคไหม ทีนี้ถ้าแบบจริงๆเนี่ย มันก็จะส่งข้อมูลที่ถูก map จริงๆแหละ มี hash ข้อมูลให้ไปหาข้อมูลต่างๆต่อ เพื่อที่เราไปทำการทำบอทต่อไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ อันนี้คือ อ่า ทบทวนอีกครั้ง ใน Secure เนาะ สิ่งที่ต้องใช้เลย สอง ตัวนะครับ เปลี่ยนสิทธิ์ อ่ะ วิธีเปลี่ยนสิทธิ์ก็มาติ๊กที่ API ที่เราจะเปลี่ยน แล้วกดเปลี่ยนสิทธิ์เนี่ยมันก็ให้ใส่อะไรแล้ว แล้วจาก read เนี่ย มันก็จะกลายเป็น write แบบเนี้ย เออ นะครับ เราต้องใช้ API key กับ API secret นะครับ ในการทำตัว Secure endpoint ตัวนี้ อ่ะ อ่า สิ่งที่ต้องมีเสมอคือตัว ที เอส เราต้องส่งเสมอนะครับ อ่า แล้วก็จะต้องมีการ sign ตัวแปรที่ชื่อว่า sig เนี่ยมีการ sign ด้วย HMAC SHA สองห้าหก นะครับ อันนี้ถ้าเป็น NodeJS ถ้าเป็น พี เอช พี ก็มี ที่จริง พี เอช พี มีเหมือนจะสำเร็จไว้แล้วนะ ลองไป search ดูเหมือนกัน น่าจะเหมือนกัน ก็ hash เหมือนกันเลย วิธีการก็คืออะไรที่จะส่งเขาต้อง hash ก่อน การเขาต้องการข้อผิดพลาดหลายอย่าง บางทีก็มีการมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลตอนเรายิงไปอะไรเงี้ย เขาก็ต้อง hash ไว้นะครับ นี่คือฝั่ง Secure โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ มีคำถามอะไรก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดใจ สวัสดีครับ